นาดีต่อท่านทั้งหลาย โปรยปรายความร่มเย็นเป็นสุข มาให้แก่พวกเรา อาตมาไปเทศที่ไหน เทศแล้วฝนตก อาตมาจะชอบมาก และชอบเป็นพิเศษ อ้าวทำไมจึงชอบ บ่งบอกให้รู้ว่า กิจกรรมที่เราท่านทั้งหลายทำนั้นเป็นมงคล เทพเบื้องบนจึงอนุโมทนา ประการที่สอง คนโบราณบอกว่า เศรษฐีทำอะไรฝนก็ตก ถ้ายาจกทำอะไรแดดก็ออก นี่แสดงว่าแถวกุดบากแถวหนองสะไนที่มาประชุมเนี่ยเศรษฐีทางนั้น รีบยกมือรับเลยนะโยมนะ <laughs> นี่ คนดีทำอะไรฝนก็ตก ยาจกทำอะไรแดดก็ออก อีกประการหนึ่งบ่งบอกให้รู้ว่าฝนตกนี่มันเป็นฤดูกาลของเขา นี่ก็ปลายพรรษาแล้ว โยม เขามาเยี่ยม เขามาจากเวียดนามได้ สามสี่ วันแล้วโยมบูติ๊บ เขามาเยี่ยม <laughs> นี่ก็มาเยี่ยมอีกแล้ว แล้วฝนตกนี่ก็ดี อากาศไม่ร้อนไม่อบอ้าวเย็นสบาย เห็นไหมเย็นสบายดีฝนตก แล้วดีมากเป็นพิเศษฝนตกขณะพระเทศน์คือคนไม่หนี เทศดีโยมก็ทนฟัง เทศไม่ดีโยมก็ทนฟัง ไม่ไปไหนหรอก กลัวเปียก อาตมาเคยเทศชนะลิเกเงินล้านมาแล้วโยม นี่ไม่ใช่โม้นะ สมศักดิ์ภักดีลิเกเงินล้าน ต้องกลายเป็นสมศักดิ์ดีเป็นพักพัก แพ้อาตมามาแล้ว ไปเทศงานประจำปีที่วัดวัดหนึ่ง แม่ ไอตอนเริ่มเทศนี่เห็นทีว่ายังไงก็สู้ไม่ได้ เพราะบนศาลาที่ฟังอาตมาเทศมีโยมแก่ๆอยู่ห้าหกคน แต่โน่น ลิเกที่ลานหน้าวัด คนแน่นไปหมด ทั้งญาติโยม คนหนุ่มคนสาว เด็กเล็ก แน่นไปหมด